ล็อกตรงนี้ตัวน้อยเต็มเลย นี่ ตัวเล็กเต็มเลย
โอ้ย
อู้ตัวน้อยน่ารักเนาะ
ช่วงที่ว่า ถึงเวลาจะไปปล่อยทะเลก็ให้คนมาบอกซื้อแล้วก็ปล่อยเอา
อืม
มีเต่าไปปล่อย
แม่เขาบอกวันแรกเกิดเลยได้นี่นะ
เอาจะไข่มา
นี่น่าเหมือนเต่าเหรอ อะไรแหลก
เอาไข่มันก็เขาไข่ไก่เนาะ
อันนี้นี่แม่อายุแหลก
มันก็กินอาหารเม็ดแบบแบบปลาเนาะ
เออเนาะได้เงินด้วย
ต้องเอาทหารไปปล่อยเองทำไม ทหารไปปล่อยเองมันก็ไม่ได้อะไร
นุชเอาตังค์ให้ลูก20ดู เอาตังค์ให้ลูก20 บาทดู เอา ใหญ่มากเลยครับ ให้ล็อกมันหยอดเป็นหยอดเป็น
ขอบคุณครับ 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 อุ้มล็อกหน่อย อุ้มก่อนอุ้มก่อนจะได้โยนไปไกลๆ
คือการให้อาหารเต่านะครับ
ให้ตัวนี้บ้างตัวนี้กินบ้าง
เต่าลูกเต่า เต่า
พี่ดูเต่าสิ
อันโนเต่าป่วย นี่ ไม่ใช่พอมันดูมันวายว่ะมันวายแบบ
วายแบบที่นะ
โอ้มันแก่เลยมั้ง
กระดองมันอยู่บนอย่างเงี้ย
มันก็ได้ที่